มาถึงรอบ sound check ก็เล่นกับใจลิลลี่เลยนะคะ ดูสิเล่นลงไปนั่งแบบนั้นนะ แล้วก็ทำหน้ายิ้มกริ่มแบบนี้นะคะ โอ้โห หน้าเวทีตายเรียบเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแอดจะบอกเลยนะว่าวันนี้การแต่งตัวของน้อง costume เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย บอกชัดนะคะว่ามาเพื่อฆ่าจริงๆนะ เพื่อกวาดเรียบนะคะ ลิลลี่ที่อยู่หน้าเวทีคือโอ้โหศพสีชมพูกันหมด เพราะว่าวันนี้น้องแต่งตัวบอกอยู่แล้วนะ เป็นเชิงสัญลักษณ์นะคะ ดูยังไงก็นึกถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ Kill Bill <laughs> ใช่ไหม มันคือเหลืองนี้เลยนะคะ รวมไปถึงขีดเส้นสีดำข้างๆชุดแบบนี้ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงนะ เอาจริงๆก็ขาดแค่ดาบในมือเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับ lalisa ไม่ต้องมีอาวุธจ้า เพราะตัวน้องเองเนี่ยนะคะ แค่เห็นก็พิฆาตแล้วนะ โดยเฉพาะเวลาเต้นออกมาแล้วก็ทุกคนนี่คือยอมยกใจให้ทั้งดวงเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่ออกสเต็ปก็คือแพ้ทางทันทีนะคะ เพราะว่าหลายคนที่เลือกน้องลิสเป็นเมนเนี่ยบอกเลยว่าประทับใจในเรื่องของการเต้นที่สุดนี่คืออาวุธสำคัญของน้องเลย ยังไม่รวมถึงความน่ารักความสามารถอุปนิสัยนะคะที่ คำว่าเป็นตัวของตัวเองอาจจะน้อยไป อาจจะบอกว่าโคตรจะเป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบ lisa เป็นยังไงเป็นอย่างนั้น หลายคนก็เลยชอบในความจริงใจแบบนี้ แล้วก็ความกล้าแสดงออกด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ แม่สาว Kill Bill ของเรานะคะ ก็มาฟาดฟันกันตั้งแต่รอบ sound check เลยทีเดียวอันนะ มีตะบงตะเบะด้วยนะคะ น่ารักไม่ไหวค่ะ รอบนี้ก็แน่นอนมาครบทีมนะ lisa เจนนี่ โลเซ่ พิซูนะคะ ก็มาพร้อมกับบรรยากาศแบบนี้นะ ซึ่งอันเนี้ยแอดก็เล่าไปในอภินิวส์แล้วนะคะว่าพี่กาดเขาก็แบบแอบเขินนะที่อยู่ข้างล่างเวทีอ่ะ เพราะว่าน้องมานั่งเล่นตรงนี้พอดีเลยนะคะ พี่กาดเกาหลีเนาะ เออ ดูยังไงรอบนี้ก็เป็นเกาหลีน่าจะมากับ yg หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าตอนไปโคเชล่าก็จะเป็นพี่กาดจากต่างชาติอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบพี่ฝรั่งล่ำบึกอะไรประมาณนั้นเนาะ คือไปแต่ละประเทศเขาก็อาจจะมีกาดที่แบบเพิ่มเติมขึ้นมาของประเทศนั้นๆ ไว้ดูแลสาวๆด้วย แต่ว่าในส่วนของ yg ก็ต้องมีกองทัพของเขาเพื่อที่ไปดูแลสาวๆอยู่แล้วนะคะ อ่ะ แล้วก็แปลกใจอีกอย่างรอบ sound check ยังไม่เห็นน้อง drive นะคะ ยังไม่โชงเลย ยังไม่ยอมขับรถกระเป๋านะคะ ไม่รู้ถูกยึดไปหรือเปล่า คราวนี้ก็ต้องไปลุ้นว่ารอบแสดงจริงจะเอาขึ้นมาเล่นบนเวทีไหมนะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ยอมเดินกันแล้วนะทุกคน <laughs> ขับขี่ปลอดภัยอย่างเดียวเลยนะคะ แต่อย่าคว่ำเหมือนรอบที่แล้วนะมัมมี่เขาทั้งใจหายเอ่ยทั้งขำเอ่ยไม่รู้ต้องทำอะไรกันก่อนนะคะ ปวดหัวหัวจะปวดไปหมดนะ สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแฟนแคมจากทางสิงคโปร์นะคะ ที่เอามาลงใน Twitter ให้เราได้ชมความน่ารักของน้องกันแบบโอ้โหทันทีทันใด เน็ตไม่ล่ม <laughs> ไม่เหมือนบ้านเรา ตอนไปดูรอบที่แล้วเน็ตล่ม จะพงจะโพสนี่คือต้องรอออกมาจากพื้นที่ก่อนเพราะว่าคนใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเยอะจริงๆนะคะทุกคน ใครไปดูที่สิงคโปร์บอกแอดหน่อยว่าเน็ตล่มหรือเปล่านะคะ เมาส์มอยกันมานิดนึงนะคะ รวมไปถึงตอนนี้คือรอดูเลยว่าเพลง lalisa กับมันนี่น้องจะมาเวทีเอเชียในชุดอะไรนะคะ ตื่นเต้นไม่ไหว ยังไงติดตามได้เลย สอง ช่อง LisaWay แล้วก็อภินิวส์นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันนะจ๊ะคลิปหน้า ไปก่อนค่ะทุกคน